สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังพนมมืออยู่แล้วเหมือนกับขาของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับเขาเริ่มยืนขึ้นได้ แล้วตาของเขาเนี่ยเริ่มเปิดเผย เริ่มมองเห็นทีละนิดในความมืดบอด ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมเนี่ย ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาด้วย เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วย ชาวราศีกรกฎหลายท่านเริ่ม ยืนด้วยขาของตัวเองได้ เริ่มมองเห็น ความสว่าง เริ่มมองเห็นความจริง เริ่มมองเห็นสิ่งดีๆที่รออยู่ความสวยงามเห็นไหมครับ เค้ก เรื่องราว ผลหมากรากไม้ แผนที่เห็นไหมครับ เริ่มมองเห็นว่าเราอยู่ได้ดีขึ้น เรามีชีวิตที่ปลอดภัย มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่1 ถึง15 ตุลาคมคือชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นแล้ว ชีวิตคุณค่อยๆดีขึ้นจากกลางปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง มีการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าหลายคนอยู่ในความมืดมิดตาบอดนะครับ ถูกทิ้งไว้กลางทางเดินไปไหนไม่ได้ก็มีนะครับ ถูกทิ้งให้ลำบากเสียใจเสียอะไรหลายๆอย่างไปในช่วงของที่ผ่านมาในชีวิต แต่จากนี้ไปไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Queen of Pentacles นะครับ หรือว่าราชินีถือเหรียญ เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเขาเหมือนกับมีสมบัติอยู่ข้างกายเขาอะเป็นเงินเป็นทองเห็นไหม แล้วเหมือนกับชีวิตของเขานั่งแบบอยู่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แค่มีเท่านี้อิ่มพอเพียงนะครับ ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากมีมั่งมีสีสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะเห็นภาพของหีบสมบัติก็เลยทำนายว่าชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่1 15 ตุลาคม การเงินโดดเด่น การเงินโดดเด่นมากเพราะเริ่มมีทรัพย์ เริ่มมีเงินทองไหลมาเทมา เริ่มเฮงเริ่มรวยนะครับ เริ่มบริโภคทรัพย์หมายความว่าเฮ้ยมันพอมีพอกินมันพอเพียงอะแล้วมันอยู่ในถึงขั้นแบบมีเงินเก็บเรื่อยๆมีเงินสะสมมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎหลายท่านคือ การอยู่ในความมั่นคงของตัวเอง การมีชีวิตที่มีคุณค่ามั่นคงมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาดวงราชาโชคดวงมหาเศรษฐีนะครับ เพราะสิ่งที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่คุณเคยทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งไป เทมปูแรนเปรียบเสมือนกับสิ่งที่คุณเคยให้ใครไปทุ่มเทใครสักคนหนึ่งไปแต่ไม่ได้อะไรกลับคืน เคยลงใจเคยลงเงินลงทอง เคยให้เขาทุกอย่างให้ความรักเวลาคุณรักใครเนี่ย ให้เขาจนบางทีเราลืมรักตัวเองเราลืมทำดีกับตัวเองจนเหมือนกับไพ่ใบนี้หมายความว่าพอคุณรู้สึกถูกสูญเสียหรือว่ารู้สึกเจ็บรู้สึกทุ่มเทไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรกลับคืนมาเนี่ย คุณกลายเป็นว่าชีวิตของคุณเองเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยทำให้ชีวิตของคุณมีเงินมากขึ้น มีทรัพย์สมบัติความมั่นคงเรื่องของการเงินก็เลยตอบว่าชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะดีมีความมั่นคงมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมานะครับใครที่อยากจะลงทุนหรือว่าเฝ้าเก็บเงินหรือเฝ้ายอดเงินหรือต้องการยอดเงินอะไรที่มันดีหรือโชคลาภอยู่เนี่ย ไพ่ใบที่3 7เหรียญ เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเขาถือเหรียญถือผลไม้รากไม้ที่เขาปลูกเองอะ ออกดอกออกผลแล้ว ก็เลยตอบว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านในสิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณเฝ้ารอนะเรื่องของการเงินการงานหรือว่าผลผลิต นะครับใครตั้งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำอะไรไว้หรือคาดหวังอะไรไว้ จะได้รับผลผลิตที่เราทำนะ ก็เลยตอบตั้งแต่เดือน7เนี่ยกรกฎาคมวันเดือนปีเกิดของชาวราศีกรกฎหลายท่านจนถึงตุลาคมตอนนี้จนถึงสิ้นปีนี้คุณจะได้รับทรัพย์สมบัติงอกเงยหรือได้รับไม่มากก็น้อยคือเรื่องของการเงินชีวิตหรือว่าผลตอบแทนผลกำไร นะครับเป้าหมายเรื่องของการงานการเงินและโบนัสนะครับหรือผลตอบแทนได้รายได้ที่มีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บมีเงินทองไหลมาเทมามีทรัพย์ที่มั่นคงมั่งคั่งดังใจปองดังเป้าหมายที่เราวางแผนหรือว่าต่างที่เราต้องการหรือว่าลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยเลยเห็นไหมถือไว้อะ ในสิ่งที่คุณทำนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น ฉัน Seven of Pentacles หมายความว่าชีวิตของชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักของคุณช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคือชีวิตของเราค่อนข้างจะเปิดรับสิ่งดีๆค่อนข้างจะเหมือนกับดีขึ้นเรื่อยๆชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นเพราะบางอย่างที่คุณเสียไปหรือถูกทำร้ายไปเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับความรักที่เรารักใครก็มักจะเอาเวลาของเราหรือความรักหรือเงินทองความรู้สึกของเราเนี่ยไปให้กับตรงนั้นไปทุ่มกับตรงนั้นจนลืมที่จะรักตัวเองจนลืมที่จะเก็บเพื่อตัวเองก็เลยตอบว่าบางอย่างที่คุณเสียไป กลับทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ผมเลยนะว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านในช่วงเดือนตุลาคมคือชีวิตของคุณค่อนข้างดีขึ้นเพราะว่าบางอย่างคุณเจ็บบางอย่างคุณเจอพ้นจากสิ่งไม่ดีแมวดำเห็นไหมพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีพ้นจากสิ่งที่มันแบบไม่ชัดเจนความเสียใจการถูกทิ้งการถูกนอกใจ แต่ชีวิตของคุณพอดีขึ้นเนี่ยดวงชะตาค่อนข้างจะมีเงินมีทองมีความมั่นคงของตัวเองได้แล้วเนี่ย King of Swords พระราชาถือดาบ คนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเป็นคิงถือดาบหมายความว่าเขามักจะกลับมาทวงสัญญาหรือกลับมาตามสิ่งดีของคุณคืน นะครับใช่หลายคนถูกคนรักของคุณเนี่ยเย็นชาเฉยชาหรือเวลาเราทักเขาไปคุยกับเขาไปหรือมีเรื่องราวที่ผ่านมาต่อกันเนี่ยเขากลับทิ้งมันไปเขากลับไม่สนใจเขาทำลายเรื่องราวต่างๆที่ต่อกันไปอ่ะ แต่พอคุณเริ่มมีความรู้สึกแมวสีขาวมาพอเขาเห็นว่าคุณเริ่มเจอทางที่ดี เริ่มได้รับสิ่งดีเริ่มมีสิ่งดีเข้ามา เขากลับมาด้วยความรู้สึกที่เฮ้ยทำไมคุณแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเจ็บปวดนะที่เขาเหมือนกับเห็นคุณได้ดีเขาโกรธคุณนะโกรธแค้นโมโหต้องการให้คุณเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะอย่าไปจากเขาอย่าหลุดพ้นจากเขานะเขาคิดแบบเนี้ย ฉะนั้นพระราชาถือดาบหรือ King of Swords หมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจคุณหรือว่าโกรธเจ็บปวดนะครับโกรธโมโหที่เห็นว่าคุณเนี่ยมีความสุขเจอสิ่งดีๆเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยต้องอยู่กับเขาต้องดีกับเขาตลอดต้องทำดีเพื่อเขาตลอดหรือว่า ยังไงก็ไม่มีทางที่จะไปได้ดีหรอกถ้าเกิดไม่มีเขาแบบเนี้ย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยกลับมามองเห็นสิ่งดีๆที่ว่าคุณเคยทำในการที่ซื่อสัตย์ เรื่องของความรักเคยมั่นคงเคยจริงใจจริงจังกับเขาแต่เขาก็ยังตัดคุณหรือมองคุณเนี่ยว่าทำร้ายคุณยังไงคุณก็จะดีกับเขาอยู่แบบนั้นน่ะจนพอเขาเห็นว่าคุณทำดีได้เจอสิ่งดีเข้ามาในเรื่องของความรักเขากลับมาเจ็บปวดกลับมาเสียใจกลับมาโกรธกลับมาแบบไม่อยากให้คุณไปอ่ะไม่อยากจะเสียคุณไปอะไรประมาณนี้แต่ไพ่ใบต่อมา มีคนคนหนึ่งเป็น King of Cup ฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยมีไพ่ของ King of Cup คือพลังงานการที่มีคนพบเจอความรักจากทางไกลทางสื่อสารทางโซเชียลหรือคนรักที่เป็นเหมือนกับ King of Cup คือถือถ้วยเข้ามาผู้ใหญ่ใจดี คนรักที่อบอุ่นเข้ามาถึงขั้นแบบเนี่ยเป็นทะเลเป็นแม่น้ำเป็นเหมือนกับรักกันนะครับเป็นความรักที่ช่วยเหลือดูแลมอบสิ่งดีๆมอบความรู้สึกที่อบอุ่นหัวใจให้กับคุณ ฉะนั้นพระราชาถือถ้วยก็เลยนะว่าชาวราศีกรกฎท่านช่วงนี้ค่อนข้างจะเจอความรักที่อุปถัมภ์เมตตาณเมตตาณหน้าทองใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ เรื่องของความรักก่อนนะครับ เพราะดูเรื่องงานเรื่องเงินไปแล้วควีนถือเหรียญก็7เหรียญใครเห็นหน้าของคุณก็เปล่งประกายด้วยทองคำ นะครับณหน้าทองใครเห็นใครก็เหมือนกับคิดว่าคุณหน้าตาดีคิดว่าคุณมีค่าคิดว่าคุณหน้าตาเป็นทองคำหน้าตาเป็นเงิน นะครับฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกรกฎท่านคนรักเนี่ย นะครับมีคนรักเข้ามาสนใจมีคนรักเข้ามาเหมือนกับเห็นคุณค่าเมตตาอุปถัมภ์ก็เลยตอบว่า King of Cup คือพระราชาถือถ้วยที่นำสิ่งดีๆนำพาความสุขนำพาความอบอุ่นนำพาการช่วยเหลือการฮิลนะครับการรักษาเข้ามามอบให้กับคุณแล้วเขาเห็นว่าคุณเนี่ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาถูกใจเขาหรือว่าคิดจะสร้างครอบครัวสร้างเรื่องราวดีๆให้กับคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับความรักที่ดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นชีวิตที่มีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้นั่นเอง ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกรกฎท่านคนรักที่สูญเสียหรือจากคุณไปเนี่ย ถ้าเกิดเขากลับมา Queen of Swords ขึ้นมาทั้งคู่เลย King of Swords กับราชีถือดาบนะครับไพ่ใบนี้2ใบนี้คือถือดาบด้วยกันทั้งคู่เลย ก็เลยตอบว่าคุณ2คนเนี่ยเหมือนคนที่แบบยังรักกันอยู่ยังมีเรื่องราวดีต่อกันอยู่นั่นแหละแต่อาจจะมีเรื่องของการที่ทำร้ายกันนอกใจเฉยชาหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอ่ะ ก็เลยเหมือนกับคนที่ยังรักกันแต่กลับมาหากันไม่ได้รักกันแต่ก็ยังมีอีโก้ยังมีความคิดยังมีการเอาชนะกันอยู่ยังมีการทำร้ายกันไม่เลิกอยู่ แต่คนรักของชาวราศีกรกฎท่านที่ทำร้ายคุณไปหรือเสียคุณไปเนี่ย เขามี Queen of Swords เข้ามา เขาจะกลับมาเห็นแมวที่ตามรักเขาจะกลับมาเหมือนกับเป็นคนดีอ่ะเพราะเขาเห็นว่าคุณตัดเพราะเขาเห็นว่าคุณจะไปเขาเห็นคุณเริ่มไม่สนใจเขาเห็นว่าคุณไปเจอสิ่งที่ดีๆเนี่ยเขาก็เจ็บนะเขาเลยไม่ยอมที่จะเป็น Queen of Swords หมายความว่าเขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปเขาไม่ยอมสูญเสียสิ่งดีๆหรือคนรักดีๆไปหรอกเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ King of Cup Queen of Swords นะครับจากคนที่ถือดาบเปลี่ยนเป็นคนถือกล้องถือถ้วยหมายความว่าเขากลับมาแอบมองแอบส่งคุณไม่พอกลับมาคิดถึงคุณไม่พอกลับมาโกรธแค้นกลับมาเหมือนกับไม่อยากให้คุณไปนะครับโกรธคุณนะครับไม่พอใจคุณ กลับมาเป็นคนรักที่แบบเขาเรียกว่าอะไรพอไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาพอไม่เสียเราไปก็ไม่กลับมาแบบเป็นคนดีที่เคยดีกับเราได้ ฉัน King of Cup หมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎท่านหลายๆท่านเนี่ยเคยเป็นคนที่ดีกับคุณเคยรักเคยดูแลเคยห่วงใยเคยรักษาเราไว้เวลามีปัญหาก็เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรรักแล้วแบบดีกับเรามาก่อนนะมีความมั่นคงต่อกันมาก่อนอย่างเงี้ย ก็เลยตอบว่าพอเขาจะเสียคุณไปจริงๆสุดท้ายเขาจะทนไม่ไหวต่อให้เขาจะโกรธเกลียดคุณแค่ไหนหรือทนไม่ไหวยังไงก็ตามเจ็บแค่ไหนก็ตาม เขาจะกลับมาเข้าใจไหมเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมกลับมาได้สติ นะครับกลับมารักษาคุณแต่มันอาจจะเป็นการกลับมาแบบแอบมองแอบส่งนะเพราะไม่ทันแล้วเพราะว่าคุณเนี่ย The Lover ไพ่เป็นที่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักแท้ รัก Lover ด้ายแดงนะครับคู่รัก นะครับ เสริมดอมความรักนะครับเจอรักแท้เจอเนื้อคู่ นะครับที่เป็นคนรักที่อบอุ่นคนรักที่เข้ามาแบบจับมือพันฝ่าปัญหาฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน ฉันจะ The Lover กับ King of Cup หมายความว่าพบเจอเนื้อคู่พบเจอคู่แท้คู่รักพบเจอรักแท้ที่เป็นของคุณแต่คนรักที่สูญเสียไป ก็จะกลับมาเพราะรักแท้นี่แหละกลับมาจะเปลี่ยนจากร้ายเปลี่ยนจากคนที่แบบโกรธเกลียดนะครับมันจะค่อยคิดได้มีสติขึ้นเรื่อยๆว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำกับคุณไปโกรธเกลียดคุณไม่พอใจคุณเนี่ย เพราะเขาทำลายเรื่องราวดีๆเพราะเขาก็ทำลายสิ่งดีๆไปก่อนนะเขาจะเหมือนกับคนที่กลับตัวกลับใจแล้วเหมือนกับพอได้สติอ่ะ ก็จะกลับมาเป็นคนรัก กลับมาจับมือกลับมาแก้ปัญหากลับมารักคุณด้วยการที่เฮ้ยเริ่มรักษาและเริ่มห่วงใยและเริ่มรู้สึกถึงความรักแล้ว ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีกรกฎที่มีปัญหากันหรือเลิกกันไปก็เลยสรุปเลยว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้หรอกเขาจะกลับมารักษาคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปโฟกัสความรักใหม่เพราะคุณเนี่ย Queen of Swords คุณตัดและคุณตัดหรือคุณ จะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า Queen of Cup คุณตัดหรือคุณจะกลับไปเป็นคู่กัน นะครับจะกลับไปให้โอกาสกันที่เขาเคยทิ้งคุณเคยจากคุณไปเนี่ยคุณยังรักแล้วก็รอเขาอยู่ไหมเห็นไหมผู้หญิงถือถ้วยผู้ชายถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของดวงคู่รักหรือคู่แท้ของกันและกัน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎหลายท่านในเดือนตุลาคมคือคนรักกลับมารักกลับมาคืนดี ไม่เกินช่วงเดือนนี้ตุลาคมจนถึงสิ้นปีนี้นะครับช้าสุดก็ไม่เกินสิ้นปีนี้ จะกลับมารักกลับมาหวงแหนเปลี่ยนจากการที่โกรธแค้นหรือว่าไม่พอใจเราหรือไม่หรือเจ็บก็จะค่อยๆมีสติและกลับมาได้สติกลับมาเป็นคนดีคนรักคนเดิมนะครับแต่ชาวราศีกรกฎถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็รอเขานะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รักไม่รอเขาแล้วล่ะ เลือกที่จะตัด ไพ่ใบนี้คือ The Lover เข้ามาคุณจะพบเจอคู่ที่มันเหมาะสมกับคุณคือคู่รักที่มีดวงชะตาที่ Queen of Cup กับ King of Cup คือคนที่ทุ่มเทใจเหมือนกัน คนที่เข้ามาเติมเต็มกันคนที่เข้ามาแบบความรักที่มันเหมือนกับสมบูรณ์บริบูรณ์รักแท้ คู่แท้ของกันและกัน ฉะนั้นผมเลยนะว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านในช่วงเดือนตุลาคมคือพบเจอความรักที่อบอุ่นผู้ใหญ่ใจดีนะเมตตามีคนรักคนเมตตานะครับเข้ามาช่วยเหลือดูแลเข้ามาปกป้องเข้ามามองถึงอนาคตสร้างครอบครัว เนี่ยผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยสร้างครอบครัวมีบุตรแต่งงานวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตด้วยกัน แต่ใครที่เลิกลากันไปถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็รอเขาอยู่เพิ่งเลิกกันไปไม่เกิน2เดือนนะไม่เกิน3เดือนนะครับ3เหรียญ ถึง4ถึง5เดือนเนี่ยไม่เกินนี้นะ ถ้าคุณยังรักยังรอเขายังไงก็ตามนะดีกว่านะกัน เขายังกลับมาเป็นคนดีเขายังกลับมาเป็นคนรักที่ดียังกลับมาเป็นความรักคู่แท้ของคุณและคุณรักแท้ของกันและกัน มันเหมือนกับต่อให้มีระยะทางไกลเท่าไหร่ต่อให้ใช้อารมณ์สูญเสียกันไปเท่าไหร่ รักแท้ชนะทุกอย่างรักแท้ไม่แพ้สิ่งใดประมาณนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนี่คือไพ่ของการแนะนำ Three of Pentacles หรือไพ่3เหรียญ แนะนำชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมว่าใครก็ตามที่กำลังพูดคุยกับคนรักอยู่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปอยู่เนี่ยอาจจะมีการส่งคลิปนี้หรือบอกเขาหรือพูดคุยเขาให้เขาเข้าใจสิ่งดีๆ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ากลับไปแล้วเนี่ยมันไม่หลงเหลือความรักกลับไปเขาจะยังนอกใจหรือทำสิ่งที่มันไม่ดีกับเราอยู่เนี่ย ก็เลือกโฟกัสเรื่องการเงินโฟกัสที่สิ่งดีๆให้กับตัวเราเองดีกว่าเลือกสิ่งดีๆให้กับความรักดีๆการงานการเงินเปิดชีวิตของเราดีกว่า กลับไปแล้วเหมือนกับเปื้อนเลือดกลับไปแล้วเหมือนกับ รักนะแต่มันเจ็บแต่มันเปื้อนเลือดแต่มันเสียใจแต่มันทุกข์แล้วอะไม่อยากจะกลับไปเจ็บแล้วหรือไม่อยากกลับไปเผื่อใจไม่อยากกลับไปเป็นตัวเลือกแล้วประมาณนี้หรือกลับไปแล้วแบบเหมือนกับไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นแล้วอะอยู่ตรงไหนแล้วมีคุณค่าก็ไปอยู่ตรงนั้นนี่คือไพ่ของการแนะนำ ฉะนั้นมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะครับเป็นไพ่ของ10ดาบหรือ Ten of Swords ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎท่านในเดือนตุลาคมเลยแล้วกันว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึง สิ้นปีตุลาคมนี่แหละเห็นไหม10ดาบมันผ่านพ้นความทุกข์มันผ่านพ้นการสูญเสียคนที่ทำร้ายคุณสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาแพ้คุณแพ้รักแท้แพ้ต่อจิตใจ เพราะรักแท้ไม่แพ้สิ่งใดชั้น10ดาบหมายความว่าการหลุดพ้นจากความทุกข์ความเป็นความตายจากนี้ไปชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นแล้ว มันเหมือนกับที่ผมทำนายตั้งแต่ตอนข้างต้นเลยนะ ไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ว่า impossible thing ฉันใครคิดว่าดวงชะตาของคุณเป็นไปไม่ได้อยู่นะครับหรือยังไม่เชื่อมั่นในดวงชะตาของคุณเองเนี่ย ก็เหมือนกับอยากให้เชื่อมั่นในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้บ้างเช่น impossible thing อ่ะอยากให้คุณเชื่อในการกระทำของตัวเองก็ได้นะเชื่อในสิ่งที่เราคิดเชื่อในสิ่งที่เราแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะเพราะบางอย่างมันก็เป็นเหมือนกับโดนบันดาลให้กับคุณเนี่ยได้พบเจอความสวยงามด้วยชีวิตของคุณเองอยู่แล้วฉันไพ่ใบนี้คือหมายความว่าจงเชื่อในสิ่งที่เราควรกระทำจงเชื่อในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรทำในสิ่งที่ควรกลับตัวกลับใจซะวางมีดลงซะและกลับใจนับถือพระซะด้วยนะใครที่กำลังทำสิ่งที่มันชั่วร้ายทำสิ่งที่มันไม่ดีอยู่เนี่ยแล้วคิดว่าเฮ้ยทำไปแล้วมันเหมือนกับไม่เห็นจะมีอะไรเลยไพ่ใบนี้หมายความว่าจงทำในสิ่งที่ควรแค่นั้นแหละไม่ต้องไปทำดีมากหรอกแต่ทำในสิ่งที่มันพอดีสิ่งที่มันดีพอสำหรับตัวคุณเอง นะครับเพราะสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้กับคุณเรื่องของความรักแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยการงานการเงินที่ผมทำนายให้เนี่ย วันใดวันหนึ่งมันจะสำเร็จวันใดวันหนึ่งมันจะเป็นไปได้ขอเพียงแค่คุณเนี่ย เกิดทำอย่าไปนั่งอย่าไปหกล้มอย่าไปอยู่กับสิ่งที่มันเลวร้ายอย่าไปคิดลบคิดเลวร้ายนะครับอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีแค่นั้นแหละทุกอย่างเป็นไปได้เสมอประตูบานนี้เปิดรับเสมอเหมือนกับทางศาสนาพุทธศาสนาคริสต์พูดว่าประตูบานนี้เปิดรับทุกคนเสมออย่างเงี้ยจะไม่มีการแบ่งแยกเช่นกันทำนายดวงชะตานี้ก็เช่นกันขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ